ครูรักถิ่นต้นแบบการผลิตครูตามความต้องการของพื้นที่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้และติดตามความคืบหน้าโครงการครูรักถิ่นรุ่นหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีตัวอย่างสถานศึกษาทำงานเชิงรุกค้นหาเด็กอยากเรียนครูถึงชุมชนสร้างหลักสูตรแนวข้างเสริมจิตวิญญาณความเป็นครูผลิตครูนักพัฒนารุ่นใหม่ส่งคืนบ้านเกิดหวังแก้ปัญหาการขาดแคลนครูในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลและสร้างต้นแบบการผลิตครูตามความต้องการของพื้นที่อย่างยั่งยืนโดยรองศาสตราจารย์ดร.ดารณีอุทัยรัตนกิจประธานอนุกรรมการกำกับทิศทางโครงการครูรักถิ่นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศพร้อมคณะนำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และติดตามความคืบหน้าโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่1ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดชรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงคณาจารย์และนักศึกษาทุนครูรักถิ่นรุ่นหนึ่งจำนวน 25 คนพร้อมเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการครูรักถิ่นโรงเรียนอนุบาลทาตะวันแหล่งฝึกประสบการณ์นักศึกษาครูปฐมวัยและบ้านไร่รักถิ่นแหล่งพัฒนาทักษะชีวิตทักษะการทำงานและกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้บนฐานเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นการทำแปลงผักผลิตน้ำสมุนไพรลูกประคบเป็นต้นพร้อมกันนี้คณะได้เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบนอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีเพื่อเยี่ยมชมโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลซึ่งเป็นโรงเรียนปลายทางที่นักศึกษาทุนครูรักถิ่นจะต้องกลับมาบรรจุเป็นครู
การที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการได้สถาบันผลิตและพัฒนาเนี่ยที่มีความสำคัญสูงสุด เพราะฉะนั้นการที่เรามาดูคณะกรรมการก็จะมาติดตามดูว่าการดำเนินงานนั้นเนี่ยแต่ละขั้นตอนเป็นไปตามเป้าหมายไหม เราลงทุนสูงมากกับโครงการนี้ เป้าหมายของกสศก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างครูรุ่นใหม่ เป้าหมายแรกคือการให้โอกาส เพราะฉะนั้นอย่างที่นักศึกษาได้เขียนมาว่าโอกาสในการที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยที่ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาส เมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยเราก็จะบ่มเพาะให้เขาใช้โอกาสเนี้ยในทางที่ถูกที่ควร แล้วก็บ่มเพาะให้เขามีจิตสำนึกของบุญคุณต่อแผ่นดินในการที่ทุกคนในประเทศไทยได้ร่วมกันในการให้โอกาส เมื่อเขาเรียนจบแล้ว สิ่งที่เราคาดหวังคือเขามีจิตสำนึกของความเป็นครู แล้วก็รักท้องถิ่นที่จะกลับไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ท้องถิ่นเพราะเราก็หวังว่าโครงการนี้เราลงทุนสูง แต่เราคาดหวังผลผลิตที่สูงเช่นกัน แต่เราคิดว่าเราจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในการพัฒนาประเทศ โครงการรุ่นแรกเนี่ยมี 11 สถาบัน รุ่นที่2เนี่ยเราคัดเลือกสถาบันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีสถาบันเพิ่มขึ้นมาอีก บางส่วนรวมแล้วเนี่ยเป็น 14 สถาบัน รุ่นที่2มี 10 สถาบัน เพราะมีนักศึกษาเนี่ย301 คน แล้วเรายังมีรุ่นที่ 3 4 5 ทั้งหมดเนี่ยที่เราขอไว้แล้วครม.อนุมัติในหลักการก็คือ 1,500 อัตรา แล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจมากเมื่อมหาวิทยาลัยลงไปค้นหาเด็ก เพราะถ้าครูเกษียณในตำบลนี้เนี่ยเราจะไปเอาเด็กในตำบลนั้นมาเรียนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราให้ชุมชนช่วยเราเลือกด้วยว่าลูกหลานของคนในชุมชนเนี่ยใครมีคุณสมบัติที่เข้าข่ายนะคะคือขาดแคลนแล้วก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นครูที่ดีได้เนี่ยผู้นำชุมชนก็มีส่วนในการร่วมพิจารณา มาในครั้งนี้ก็มีความประทับใจมากคือมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานกับทั้งครูและโรงเรียนเนี่ยในท้องถิ่นที่มีความยากลำบาก แล้วก็มีการสืบทอดวัฒนธรรม คือมีอาจารย์ที่เกษียณไปแล้วมาทำงานกับอาจารย์รุ่นใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเรียนว่าอันนี้คือความโดดเด่นแล้วก็เข้มแข็งนะคะ วัฒนธรรมองค์กรนี่มีความสำคัญ ครูทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานกับเด็กเนี่ยแสดงถึงจิตวิญญาณของความเป็นครู มีความสุขในการที่จะให้เพื่อนครูรักถิ่นของเราไม่สอนหนังสืออย่างเดียว ครูรักถิ่นของเราต้องทำงานกับครอบครัวทำงานกับชุมชน มีภาวะของการเป็นผู้นำชุมชนได้ในอนาคต
โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง แล้วก็กสศในโครงการครูรักถิ่นและก็โรงเรียนนะครับ ซึ่งในช่วงแรกในการคัดเลือกนักศึกษาที่จะเข้าเรียนในโครงการ ผมและก็ผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งนายกเป็นกรรมการในการสอบสัมภาษณ์ทางเรากับมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ยังมีการร่วมมือในโครงการต่างๆ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในเรื่องการทำสื่อต่างๆ นักศึกษาที่อยู่ในโครงการนี้ก็จะต้องมาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนเราตลอดระยะเวลา 4 ปี ซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมไว้โรงเรียนก็มีการจัดอบรม PLC ให้กับครูในเรื่องต่างๆในการพัฒนาโรงเรียนอยู่ตลอดที่หลักๆ คือเราทำเรื่องหลักสูตร1ห้องเรียน1อาชีพเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษา แต่ละห้องเรียนเนี่ยจะต้องมีโครงงานอาชีพทุกห้อง ซึ่งปัจจุบันเราก็พยายามจะปรับแหละโครงงานที่ร้อยเรียงกัน อย่างเช่นหมู่หลุมร่าเริงสดใสฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี ปุ๋ยอินทรีย์มูลไส้เดือน โรงเรือนเห็ดหันษาบ่อปลาครบวงจร ซึ่งเด็กก็จะได้เรียนฐานนี้ทุกๆ คน แล้วก็เราจะทำให้เป็นรูปธรรมต่อไปจะผมคิดว่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า OCOP ก็คือ One Classroom One Product ในอนาคตน่าจะออกจำหน่ายให้กับชุมชน